อ่ะเมื่อกี้เราจบกันไปด้วยการตบหน้าเมนะครับ ก็คือ fail นั่นเอง ครบสิบนาที จะเสือกมาเข้า dungeon อย่างนี้ ก็ถือว่าต่อ part สองแล้วกันเนาะ โอเค ผมก็จะพยายาม เอ่อทำให้มันไม่ fail ให้ได้มากที่สุด โอ้ แถบสีเขียวโคตรน้อยเลยว่ะ คือ อ๋อ ใช่ เราเก็บไปแล้วหนึ่งบอล คือถ้าแถบสีเขียวนะครับ ตรงนี้เต็ม ก็จะได้ขีดตรงนี้ แล้วถ้ามันครบสามก็จะใช้ท่าไม้ตายได้นานแล้ว อันนี้คือมานา นี่คือเลือด นี่คือ skill จบ แล้ว skill มันคือ แล้ว skill A skill B เนี่ยผมยังไม่ค่อยเข้าใจนะ เล่นมานานแล้วแต่ยังไม่เข้าใจอยู่ดี อ่ะ ก็คือการกด Z รัวๆเป็นการใช้ เอ่อ combo เร็ว แต่ว่าการกด X จะเป็นการใช้ combo แรงนะครับ สังเกตว่าจะแรงกว่าการกด Z เยอะ นี่ครับ Level up เยี่ยม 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 การลง dungeon ก็เป็นทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่งสำหรับการหาตังค์นะครับ เพราะว่าทุกๆครั้งที่เราฆ่ามอนเนี่ยก็จะได้ตังค์ แล้วเราอาจจะ last นะครับ ให้เพื่อนตีแล้วเรามา last เอาตังค์ก็ได้นะครับ จริงๆ เนี่ยขึ้นมาฟันไม่มีอะไรหรอก เอาตังค์กับเอาเลือด <coughs> โอเค ตอนนี้มานาเต็มสามร้อย ก็คือ ก็คือ นี่ ครั้งเดียวตาย <laughs> โอ้โห โหดว่ะ น่าจะอัพมาให้แรงกว่านี้นะเนี่ย คือถึงอัพไปขนาดไหนอะครับ แต่ว่าก็ต้องใช้มานาเท่าเดิม แค่ความแรงหรือว่าประสิทธิภาพของมันจะมากขึ้น เดี๋ยวเราจะพูดกันถึงเรื่องนี้ทีหลัง อ่ะ เก็บโพลิตัวเก่าก่อนเลย เก็บเกรดเขียวนะครับ อะไร ควักอะไร ควักอะไร โอ้โห โพลิลองเสียงหลงเลยนะ นี่ ปีกออกมาแล้ว Maximum Cannon ครึ่งหลอด แสดงว่าตอนนี้เรายังกากมากครับ บอสตัวนี้เป็นบอสที่ตีครั้งเดียวก็ตายได้นะครับ ถ้าเราอัพมาโหด ไว้ชีวิตอะไรแล้ว ทำ
다음에 두고 보자.
พูดอะไร กูฟังไม่ออก นะครับ นี
준비 운동 감도 안 되는데.
่ เท่อีกแล้ว ค่อยๆชดใช้ความผิดก็คือ เลเว่นเนี่ยครับ มันแบบ เขาเรียกประมาณว่าไปอยู่ไอ้ฝั่งร้ายก็คือฝั่งที่คอยโจมตี เมือง อะไรเอลเขาเรียกว่าเอลนะครับ ซึ่งการทำอย่างเงี้ยก็จะเป็นการสร้างความผิดให้กับตัวเอง แต่ว่า ตอนเนี้ยเขาชดใช้ความผิดอยู่ อันนี้อะไรเศษซากโบราณห้ามขายด้วย Magic Stone ก็เอาไว้อัพนะครับ เออ มี skill ใหม่ แล้ว quest อะ เออ เสร็จสิ้น เออ มึงอมทะลุนี่เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ กลับไปแล้ว แย่ ต่อไปอะ เราจะต้องไปพื้นด่านเดิมครับ แต่ว่าเป็นระดับยาก ซึ่งผมก็ไม่กลัว อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว quest เสร็จสิ้น โอเค quest เนื้อเรื่องครับ เป็น อวดเก่งเหรอ โอ้โห ได้ดีอวดเก่ง โอเค เราได้อันนี้มาใหม่ ก็เปิดมานะครับ ใส่แล้ว ตอนนี้มี เอช พี หมื่นแปดพัน แล้วนะครับ พลังโจมตี เจ็ดร้อย ค่าเวทนะครับ ก็คือไอ้พวกฟันฟันจักจักวงวง อะไรพวกนี้ก็จะเน้นไปที่กายภาพ แต่ว่าพวกตัวผู้หญิงจะเน้นไปทางเวท ป้องกันนี่โคตรน้อยเลยครับ แล้วป้องกันเวทนี่ อือหือ โดนเลน่ายิงไม่กี่ทีเดี๋ยวก็ตายครับ ฉายา โฮลูสเลเยอร์ เออ เพิ่ม สี่ร้อยแปดสิบ เพิ่มอะไรดี เป็นผมเลือกอันนี้ว่ะ โอ้โห แต่พลังโจมตีเวทลดลงเยอะเลย ช่างแม่ง นะ โอเคครับ แล้วก็เครื่องประดับนี่เราก็ได้อันนี้มา ใส่เบย นะ สังเกตว่าเพิ่ม นะครับ skill มา อัพ skill ก่อนเลยครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย ฝึกพลังต้านทานป้องกันเวทมากขึ้น โอเค อัพไป แล้วก็ถ้าผมอัพ อัพดีป่าวะ อันนี้ basic physical อันนี้ basic magical อัพอันไหนดีวะ อันนี้ก็จะเป็นที่ sense นะ ผมต้องอัพอันนี้ไหมเนี่ย โอ้โห ต้องอัพอันเนี้ยให้เต็มห้าให้เต็มห้าครับถึงจะอัพอันนี้ได้ เพราะฉะนั้นกูอัพอันนี้เลย โอเค อันนี้อัพไม่ได้ เพราะว่าต้องเป็น master ของตรงนี้เลยก็คืออัพเต็มห้า โอเคครับ Power Assault พุ่งตัวไปด้านหน้าอย่างรุนแรงโจมตีศัตรูอย่างด้านหน้าอย่างต่อเนื่องเป็น Shoulder Blow เป็น Physical อันนี้เป็น Magic Magic โอ้โห Raven ถึงว่าทำไมตีไม่แรง เพราะแม่ง Magic กันทั้งนั้น หา Physical มาใช้บ้างก็ดีนะครับ ใช้ cooldown สิบวิ ใช้ M ใช้ mana เออสองร้อย เออ เดี๋ยวว่างๆมาอัพ Command Skill ก็คือปุ่มกดนั่นเอง โอเคครับ กลับเมือง เฮ้ย มันกลับทางไหนวะ อ๋อใช่กดออกจาก dungeon ลืม นะ เดี๋ยวขอจบคลิป ไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เย่ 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 ไม่มีอะไรครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ